ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับที่หายไปเป็นเดือนเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็จะมาอัดเกม DOORS กันนะครับ ผมก็เคยเล่นอยู่นะครับแต่ว่าเล่นไม่ถึงด่านที่50เล่นเหนื่อยทำไมเนี่ยก็นั่นแหละผมยังไม่เคยเล่นถึงด่านที่50นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูนะครับ อาจจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่าเล่นเทสได้จบนะพอเลยนะเพราะเดี๋ยวทำอย่าไม่อยากให้ช่องว่างนะครับ ก็เล่นแหละ let's go boy ตามไป ด่านที่1ถึง50เนี่ยผมรู้หมดแล้วนะครับแต่ว่าด่านที่50หลังจากเนี้ยผมไม่เคยเล่นถึงนะ เพราะว่าตายตลอดนะครับไม่เคยผ่านเลย ก็จะมาลองดูกันนะครับ ว่าจะถึงด่านที่50หรือเปล่าถ้าคาดหวังถึงด่านที่100นะครับอาจจะแค่หวังถึงด่านที่50ก็พอแล้ว เพราะก็ไม่อยากให้ช่องว่างจริงๆเดี๋ยว ต่อจากนี้แบบอาจจะแบบ stream เกมอย่างนี้ด้วยนะครับมาลงช่องอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อที่จะปั๊มยอดวิวนะครับ ทำไมมันกระตุกแปลกๆวะวันนี้ ก็อาจจะเงียบหน่อยนะครับช็อตที่ผมเงียบผมก็จะตัดออกนะ ด่านนี้แหละมาให้เจอผีใช่ปะ ไม่ใช่ ด่านนี้แหละ ด่านนี้แหละ เดี๋ยวรับมาละ โอเครับไปเลยนะท่านผู้ชม ทำไมรู้สึกผมแรกแปลกๆยังไม่รู้นะมันดูกระตุกกระตุกอะ เอ้า มันจะจบนะครับ นี่กะจะมาเล่นกับเพื่อนแล้วครับแต่ว่าเพื่อนต้องไปโรงเรียนนะผมวันนี้หยุดนะครับ ผมมองไม่เห็นเลยนะครับ ทำทางก่อน ต้องไปเลี้ยวซ้ายนะเดี๋ยวเข้ากล่องก่อน มีไฟฉายนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลยวะ มองไม่เห็นด้วยซ้ำไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นนะไม่เห็นเลย อ๋อซ้ายสุดตรงนู้นมีแสงทำไมก็ไม่เห็นวะ โอ้ยอย่าแหลกดิ มันแหลกอะไรวะเนี่ย กูมองไม่เห็นเนี่ย อ๋อไอ้ด่านประตูนี้ ไปฉายนี่ อ๋อนี่เป็นตรงนี้ ไปเช็คสวย โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม มาแล้วรัดเลยมาแล้วมาแล้ว นี่ ในปอดก็คือนักวิ่งนะที่ผมดูช่องหนึ่งมานะ ไม่ได้ไม่ค่อยอยากเจอห้องที่บอกว่าต้องวิ่งถอยหลังไปต้องวิ่งกลับหลังไปเล่นหน่อยเจอประตูทางออกนั่นไม่ค่อยอยากเจอเลยมันเล่นค่อนข้างยากเลยแบบนั้น อยากไปถึงด่าน50เลยไว้ด่าน25เนี่ยครึ่งทางแล้ว โอ้ เจอตัวยากเลยวะ โอเคเฮ้ยโอ้ผมไม่เคยเจอตัวนี้นี่หว่าลืมไป เจอพี่เขียวเขาชื่อเอสักอย่างอย่างไรครับ จำชื่อไม่ได้แล้ว นวดนานกว่านี้สิไหวดีฮะ เอ้ากูมองไม่เห็นเอาทางนี้อีเวน อ๋อถ้าเป็นผู้ดวงตาได้เป็นหลอกนะผมจำไม่ผิด อยากได้ทานอ่ะไม่ทานปะ ด่านนี้ด่านวิ่งปะวะถ้าไม่ผิด ถ้าวิ่งนี่กูแพ้เลยอาจจะแพ้ได้ อ้าวใช่ซะด้วยมาแล้วจะแพ้ไหมนะแหลกอย่างนี้จะแพ้ไหมนะ โอ้ยอย่าติดดิ เออ ไปนุ่มไป อันนั้น ปึ๊บลง ทางซ้ายไป โอ้ยมันตามตูดไปแล้วมันตามตูดไปแล้ว วิ่งเร็วๆ เออเกือบไม่รอดนะครับท่านผู้ชม ด่านนี้ได้เป็นด่านที่เสียวตัวเดียมกันนะเนี่ย นี่แหละหยุดแหลกได้แล้วเอพีเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เอพีเหลือ30ไม่แหลกเลย เพราะเป็นได้สูงนั่นแหละท่านผู้ชม ในส่วน ทางไหนวะอันนี้ปะวะ อ๋อตรงนู้นตรงนู้น โอเค ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่ทัน โอเคพี่รัชไปแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฉายไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้บ้างเปลือง ทางนู้น ไป อ๋อใช่ป่าวะ อ๋อทางนู้นแหละถูกแล้วป่ะ ด่าน50ยังเอ่ย ไอตัวที่อยู่ในห้องสมุด จำไม่ผิดมันต้องถ้าเจอมันใกล้ๆต้องย่องเหมือนเพราะมันมองไม่เห็นแต่มันจะได้ยินเสียงเรา ที่7ละ โอเคนะครับเกิดใกล้แล้วนะฮะท่านผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้ว4 8อ๋อตรงนี้ มุดท่อไปลอดเถอะ มีปะวะ โอเค นี่ มาแล้ว เอาละ ด่านที่50จะผ่านไหม อันนี้ต้องปรับกราฟิกต่ำเลยไม่งั้นเดี๋ยวเล่นไม่ได้ ต้องหาหนังสือ ไปไหนแล้ววะ มันเดินมาทางนี้วะโอเค ถ้ามันเดินมาใกล้ๆเราต้องน่าจะต้องอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ ใช่ อยู่นิ่งๆเลยโอเค เอาละไป อ่านหนังสือ ทำไมไม่เจอเลยวะ ข้างบนไหมอยู่น่าจะอยู่ข้างบนด้วย อ๋อข้างล่างให้ครบก่อนอาจจะมีอยู่ นี่ไงโอเค เลข2โอเคนะครับต้องขึ้นไปข้างบนแล้วนะเพราะว่าข้างล่างไม่มีแล้ว ยังอยู่นิ่งนะครับต้องอยู่นิ่ง โอเค ไม่มีเลยสมมติต้องขึ้นข้างบนจริงเลย ตรงนี้ดูยังวะ ดูน่าจะดูไปแล้ว อุ้ยเกือบแล้วไงล่ะกูเกือบแล้วไปเลยเพื่อน มันขึ้นบนว่ะน่าต้องรอมันลงมาข้างล่างก่อนนะครับ มาลงมาแล้วค่อยขึ้นนะ อ้าวทำไมเสียงมันเดินหายเสียงเดินมันหายวะเฮ้ย บั๊กเหรอ นี่ก็เล่นยากเลยดิถ้าไม่เสียงเดินมันนะเอ้า ชิบหายแล้ว เล่นยากเลยนะครับเล่นยากเลยเล่นยากเลย โอเคได้ยินเสียงเดินมาละโอเค ลองเดินมาทางนี้ นี่ตรงนี้กัน แต่เสียงเดินมันดูแหลกๆเนาะ มันบั๊กหรือเครื่องกูหรือคอมกูกากวะ เดินกลับไปทางเดิม โอเค หาสมุดกี่เล่มวะกูจำไม่ได้ละ แต่ข้างล่างไม่มีแล้วนะ เอ้าหายเฮ้ยสมุดหาย เอ้าทำไมผมเจอแค่นี้เองอะสมุดน้อยจังเลยสมุด ในชิ้นชักก่อน สมุดหายไปไหนวะทำไมผมไม่เจอสมุดเลย หรือมีคนแค่2ตัวเดี๋ยวเราไปเปิดตรงประตูนะครับ ก็ลองลงไปก่อน เดี๋ยวมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว มันอยู่แค่2โค้ดนะครับอาจจะ8กับ2นะ ไม่ใช่นี่ กี่ตัววะ5ตัว โอ้แย่เลย5ตัวแล้วกูหนังสืออะไรวะเราต้องไปหาที่เดิม ตัวนู้นยังไม่ได้หาหรือเปล่าลองไปดูนะครับ เขาเดินมาแล้ว ตัวนู้นยังไม่ได้หานะครับเดี๋ยวต้องลองไปเดินไปหามัน ต้องตามหลังเข้าไป เฮ้ย ชิบหายชิบหายโอเค มาได้ยินกู มันจะเดินไปไหน เอ้าเฮ้ย ห้ามโดนตัวมันเหรอ โอ้ กูท้อเลยอ่ะท่านผู้ชมเล่นได้แค่นี้แหละครับ โอเคนะผมพอนะผมไม่เล่นต่อแล้วนะเพราะว่า มันยาวนะเอาแค่นี้แหละคลิปแค่นี้แหละ โอ้ เพิ่งรู้เนี่ยว่าห้ามโดนตัวมัน หรือว่าแบบมันจะเดินผ่านผมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เห็นผม ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันไม่ผ่านจริงๆอ่ะเดี๋ยวอาจจะแบบผมอาจจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ